ฮุนเซนมือขวามันโดนไปแล้วครับมือซ้ายมันก็โดนลูกน้องสนิทไอ้ฮุนเซนโดนหมดนะครับเที่ยวนี้เนี่ยมันไม่หวังอะไรละครับมันหวังจะเปิดศึกแล้วมันจะตีช่องอานม้าคืนให้ได้สักจุดหนึ่งแล้วก็ไปโวยวายกับชาวโลกว่าประเทศไทยรังแกมันทหารเนี่ยฟาดเลยครับฟาดเลยนะครับแม่ทัพภาคที่สองรองแม่ทัพภาคที่สองผบ.กำลังพลของกองทัพภาคที่สองปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แม้แต่ตำรวจตระเวนชายแดนที่รับผิดชอบอยู่ก็ฟาดกันเต็มที่เลยนะครับเสียงปืนดังต่อเนื่องตลอดมาปรากฏว่าไอ้เขมรมันจะใช้โดรนผูกระเบิดเข้ามาบอมไทยเราจับพิกัดได้ว่ามันใช้ดาดฟ้าของไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ยบ่อนคาสิโนซึ่งไม่มีคนอยู่นะเป็นฐานกองบัญชาการกองทัพโดรนไทยเลยส่ง เอฟ สิบหก ไปบอมทำลายโดรนเพื่อไม่ให้มันผูกระเบิดแล้วก็บินเข้ามาทิ้งใส่บ้านเรือนประชาชนพี่น้องประชาชนหรือหน่วยทหารเราทำลายเรียบร้อยไปไอ้ฝูงแมงหวี่แมงวันนี่นะครับถูกทำลายเรียบร้อยไปอีกจุดหนึ่งที่ปราสาทตาควายปราสาทตาควายที่เราเหลืออีกสามสิบเมตรเราจะยึดปราสาทตาควายได้อยู่แล้วแต่เรายังยึดไม่ได้เพราะว่าเขมรแม่นไปอยู่เนินไอ้สามห้าศูนย์เนี่ยมันพื้นที่สูงข่มไปมันก็ยิงใส่เราแล้วมันฝังกับระเบิดไว้เต็มหมดนอกจากนั้นมันยังทำกระเช้าขึ้นมาอีกทำกระเช้าเพื่อส่งเสบียงส่งกำลังกำลุงส่งทหารเข้ามา เอฟ สิบหก เราตัดสินใจบอมตรงนั้นอีกนะครับไม่ได้ไปบอมตัวปราสาทตาควายนะครับไปบอมเนินสามห้าศูนย์ครับพังราบไปแล้วนะครับคาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตจำนวนมากนะครับผมว่าเที่ยวนี้ก็เสียชีวิตจำนวนมากนะครับปะทะตลอดแนวชายแดนเลยครับแถวภาคอีสานนะครับตั้งแต่อีสานตอนบนตอนล่างนะครับสี่จังหวัดเนี่ยนะครับอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ปะทะตลอดแนวชายแดนเลยครับมันเริ่มเลือดเข้าตาเต็มที่ครับผมคาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตมากครับผู้บังคับบัญชามันที่รับผิดชอบตรงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยปกติสระแก้วในเขตกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยเขมรจะไม่กล้าเพราะห่วงผลประโยชน์ห่วงบ่อนคาสิโนที่มีจำนวนมากที่ปอยเปตนะครับแต่นี่เบรกแตกแล้วครับแม่ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่เข้ามาประเทศไทยจะไว้ทำอะไรล่ะท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งท่านผบ.กองกำลังบูรพาท่านพลตรีเบญจพลใส่สวนแม่นไปให้เต็มอัตราศึกเอาให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับเอาให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับเท่ากับว่ามีการปะทะตลอดแนวชายแดนแล้วนะครับยกเว้นจังหวัดจันทบุรีตราดอยู่ในความรับผิดชอบของเตียบันน้องชายเตียบันในเขตกองทัพเรือที่ยังไม่เปิดศึกนะครับผมคาดว่าหัวจิตหัวใจของเตียบันก็ไม่อยากจะมาลบกับไทยแล้วครับแต่ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันบ้าในความรับผิดชอบมันเนี่ยทหารบกมันเนี่ยไอ้กองกำลัง บี เอส คิว มันเนี่ยตั้งแต่สระแก้วไปยันอีสานทั้งแนวเลยมันสั่งเปิดศึกแล้วคืนนี้พี่น้องประชาชนก็ อยู่ที่ศูนย์อพยพไปก่อนนะครับเที่ยวที่แล้วเราเปิดสงครามกันเนี่ย ห้าวันเที่ยวนี้ก็คาดว่าต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดคาดว่าสักสิบวันสักสิบวันแล้วถ้าไอ้ฮุนเซนมันสั่งให้กองทัพโดรนมันเนี่ยบินเข้ามาบอมสนามบินเราหรือมันสั่งฝูงโดรนมันบอมบ้านเรือนประชาชนมันต้องตัดสินใจครับตัดสินใจทิ้งระเบิดที่พนมเปญเลยทิ้งไปที่บ้านฮุนเซนครับเพราะว่าคนสั่งการมันอยู่ที่นั่นเราไม่ได้ไปทิ้งบ้านเรือนประชาชนครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเราไม่ได้ไปทิ้งใส่บ้านเรือนประชาชนแต่เราจะทิ้งเพื่อให้สงครามมันสงบคนสั่งการสมัยสงครามโลกพอฮิตเลอร์ตายมันก็จบนี่ไอ้ฮุนเซนมันไม่ตายมันไม่จบครับมันก็เป็นหอกข้างแคร่อยู่อย่างนี้แหละครับต้องตัดสินใจอ่ะผมว่าท่านต้องตัดสินใจอ่ะนายกอนุทินเขาก็ไม่ขัดข้องประชุมสมชแล้วทุกคนไม่ขัดข้องท่านผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศผู้บัญชาการทหารสูงสุดเขาไม่ขัดข้องแล้วตอบโต้ให้เต็มที่เราไม่ได้ไปก้าวร้าวที่จะไปยึดแดนเขมรนะแต่คนสั่งการมันอยู่ตรงไหนล่ะครับคนสั่งการว่าให้มึงบุกมึงบุกมึงบุกอ่ะมันอยู่พนมเปญก็ต้องจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับสงครามโลกครั้งที่สองจะไม่ยุติได้อ่ะ ถ้าไอ้ฮิตเลอร์ไม่ตายนะครับ เราก็จิกเป้าไปได้ครับก็จิกเป้าไปได้ครับเราไม่ได้ไปทิ้งสเปะสปะไปโดนบ้านเรือนประชาชนของพี่น้องชาวกัมพูชานะครับในส่วนแนวหลังนะครับตอนนี้มันไประดมพลบริจาคอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะที่จะไปสร้างบังกงบังเกอร์นะครับเขาก็ทำไปแล้วนะครับทำได้แค่เอาอาหารการกินข้าวของเครื่องใช้ไปส่งศูนย์อพยพครับถ้ามีแนวหลังนะครับแนวหลังจะไปก็เอาอาหารการกินเอาอาหารการกิน นะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับจะเป็นกุนเชียง หรือจะเป็นไข่ หรือจะเป็นหมูเค็มแม้แต่ลูกมะละกอนะครับปลาร้าก็ได้นะครับเอาไปให้แนวหลังนะครับเอาครกไปให้เขาด้วยนะครับส่วนใหญ่ข้าวห่อมันก็จะทำข้าวผัดกะเพรามาแจกกันข้าวผัดข้าวผัดกะเพรามาแจกกันนะครับหมูฝอยกุนเชียงนะครับพริกอะไรอะนึกภาพเลยครับพี่น้องชาวอีสานกินอยู่ง่ายๆพี่น้องชาวอีสานกินอยู่ง่ายๆเหนียวส้มตำปลาร้า ปูยังได้เลยนะครับ เราอยู่แนวหลังเราก็นอนไม่หลับแล้วครับต้องช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับไปจะไปจังหวัดไหนบ้านเรานี่มันไม่สงบสักทีเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวปะทะศึกเขมรศึกเขมรจบมีน้ำท่วมภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ จบภาคใต้พอเบาๆลงอ้าวไอ้เขมรจังไรนี่เอาอีกแล้วเปิดศึกกับเราอีกแล้วเที่ยวนี้ต้องเอาให้มันหมดสภาพสิ้นสภาพครับแล้วท่านไม่ต้องไปด่าไอ้ไอ้ไอ้อันวาอิบราฮิมแล้วครับมันก็เล่นไปตามบทมันในฐานะมันเป็นประธานอาเซียนแต่มึงใช้คำพูดผิดไปหน่อยวะไอ้อันวามึงจะมาเรียกร้องทำไมให้ประเทศไทยยุติสงครามการหยุดยิง มึงไปเรียกร้องเขมรว่าให้ยุติการลุกลาน ประเทศไทย เออ ไอ้ห่าอันวันทำไม่เข้าท่าเลยพูดมาก็ไม่เข้าท่าแหละถ้ามึงอยากจะทำหน้าที่เนี่ยมึงต้องพูดสิว่าขอให้ประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยหยุดยิงกันเถอะ ให้มาเจรจากันดีกว่าในฐานะประธานอาเซียนแต่เสือกบอกว่าเรียกร้องให้ประเทศไทยยุติหยุดยิงใครไปอยากยิงกับเขาเหรออดทนอดกลั้นมาเนี่ยมึงยั่วยุกวนส้นตีนมานมนานแล้วเนี่ยมึงไปบอกกัมพูชาเนี่ยว่าเฮ้ยมึงต้องเก็บกับระเบิดเฮ้ยมึงต้องหยุดยั่วยุประเทศไทยและเที่ยวนี้เสือกไปยิงเขาเนี่ยต้องจี้ไปที่ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมะเน็ตว่ามึงต้องจับตัวทหารนะที่ว่าไปยิงทหารไทยเขาเจ็บนะมาดำเนินคดีเป็นผู้ใหญ่มึงต้องอย่างนี้สิไอ้อันวามึงเป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรวะไอ้ห่ามึงห่วงบ่อนคาสิโนมึงที่อยู่ในเขมรเหรอไม่เข้าท่าเลยเป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นผู้ใหญ่ นะครับออกมาเรียกร้องและของเราเนี่ยที่จริงท่านทูตศรีศักดิ์เนี่ยนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศเราก็เร็วและอยู่แล้วนะครับเก่งด้วย นะครับไอ้เขมรเนี่ยพอมันยิงเราแย่เราพอเราสวนมันหาว่าไทยนี่เปิดศึกมันพอเราไปบอมปุ๊บมันบอกเนี่ยไทยละเมิดข้อตกลงไม่เกรงใจไอ้ประธานาธิบดีทรัมป์เลยไอ้สื่อต่างชาติแม่งก็ออกมาหาว่าไทยไปลุกลานอีกพอโทรู้ทั้งรู้เห็นทั้งเห็นว่าเขมรมันมายิงเราก่อนมันบุกเราก่อนแม่จริงๆเลยพวกเราใครเก่งภาษาอังกฤษก็ช่วยแชร์ไปใครมีเส้นมีสายมีพรรคมีพวกก็ช่วยกันเผยแพร่ให้ชาวโลกเขารู้นะครับว่ามันมายิงทหารไทยก่อนแล้วก็ยิงใส่เราตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีห้า เราก็สวน และเราสวนแม่นนะครับเราสวนแม่นนะครับเราจะสวนเฉพาะจุดที่มันยิงใส่เรานะครับเพราะเครื่องบินเราเนี่ย mark เป้านะครับ mark เป้าได้ผมขอบคุณผู้บัญชาการทหารบกนะคือนักข่าวไปสัมภาษณ์ผู้บัญชาการทหารบกท่านไม่พูดเลย ถูกต้องครับผู้บัญชาการทหารบกเป็นแม่ทัพใหญ่ ฝ่ายเราไม่พูดนะดีที่จริงนักข่าวไม่ควรไปถ่ายให้เห็นหน้าท่านผู้บัญชาการทหารบกด้วยเพราะไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมันก็จะมีนักจิตวิทยามาดูท่าทีเราสายตาท่านผู้บัญชาการทหารบกเราผู้บัญชาการทหารอากาศเราผู้บัญชาการทหารเรือเราว่าเรามีความโกรธไหมมีความโมโหไหมหรือจะมีแผนอะไรดีครับที่ท่านไม่พูดอย่างเงี้ยทหารอาชีพครับอย่างนี้ทหารอาชีพครับที่จริงไม่ต้องไม่เปิดตัวด้วยครับ นะครับต้องไม่เปิดตัวครับท่านสุขุมดีครับผมชื่นชมนะท่านผู้บัญชาการทหารบกเที่ยวนี้ชาวบ้านเขายอมเดือดร้อนแล้วไปสอบถามทุกคนในศูนย์อพยพเถอะครับว่าไม่เป็นไรพวกเรายอมลำบากจะอยู่ศูนย์อพยพสิบวันสิบห้าวันหรือจะต้องอยู่เป็นเดือนก็ยอมแต่ของให้กองทัพและรัฐบาลไทยเอาให้จบถ้าจะเอาให้จบแล้วก็มีข้อต่อรองที่เหนือกว่าต้องยุดบอมพนมเปญ ยึดเสียมราชพระตะบองศรีโสพลแล้วก็เกาะกงยึดมาเป็นของเราเขาไว้ก่อนนะครับนอกจากตอนนี้เราตั้งรับอยู่ในแนวเราอย่างเดียวเราตั้งรับอยู่ในแนวเราอย่างเดียวหลังจากเครื่องบินไปบอมจนมันแย่แล้วก็เอาทหารบกยึดเข้าไปเลยครับยึดไปทั้งสามจังหวัดสี่จังหวัดนี่แหละครับเหมือนกับสมัยก่อนที่เราจะคุยกับไอ้ฝรั่งเศสนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจรจากันถ้าไม่งั้นกวนตีนอยู่อย่างนี้เลยครับเขมรกวนตีนอยู่อย่างเงี้ยมันคิดว่ามันเหนือเราตรงที่มีคนไทยไปแสวงหาผลประโยชน์จากบ่อนการพนันหรือผลประโยชน์ในเขมรและคิดว่าจะบีบไทยได้ประเทศไทยเขาไม่ยอมหรอกประเทศไทยเขาไม่ยอมหรอกมันจะมีนักการเมืองคนไหนเข้าไปทำมาหากินหาผลประโยชน์มันมาบีบคนไทยไม่ได้มาบีบทหารไม่ได้ทหารเนี่ยเขาเป็นทหารพระราชาอะไรที่จะทำให้สูญเสียดินแดนสูญเสียอธิปไตยเนี่ยทหารไม่ยอมนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนล่ะครับพอทหารประกาศกฎอัยการศึกซึ่งองค์พระมหากษัตริย์มอบอาญาสิทธิ์ให้กับฝ่ายทหารเขาสามารถตัดสินใจทำอะไรได้เลยถ้าคนปกติเขาไม่กล้าทำแล้วครับเที่ยวที่แล้วเนี่ยเปิดสงครามเนี่ยไอ้ฮุนเซนลูกน้องมันก็ตายไม่รู้กี่พันคนสูญเสียย่อยยับนะครับเที่ยวนี้มันบ้าหมาจนตรอกทรัพย์สินถูกยึดหมดรายได้ที่มีก็หมดรัฐบาลไทยยึดทรัพย์เข้าไปอีกนะครับยึดทรัพย์เงินไอ้ฮุนเซนเนี่ยผมว่าแทบจะหมดแล้วนะครับที่เอาไปลงทุนกับไอ้แก๊งซื้อบิตคอยน์กับไอ้แก๊งสแกมเมอร์เงินเอามาบีบรัฐบาลไทยสมัยรัฐบาลก่อนซื้อหุ้นบางจากให้ลูกน้องมาซื้อถูกยึดไปเกือบหมื่นล้านนะครับหมดฮุนเซนเอ้ยหมดมึงอ่ะเดี๋ยวก็กระอักเลือดตายนะครับ มาผมไม่เชื่อไอ้ฮุนเซนไลฟ์สดหรอกครับในยามที่เปิดศึกกันอย่างเงี้ยไม่มีทางเลยครับที่ไอ้ฮุนเซนจะไลฟ์สดมันกลัวเราจะไปบอมมันกลัวจะจับสัญญาณได้แต่เป็นคลิปทำเข้าไว้เป็นคลิปทำเข้าไว้แล้วก็มาเปิดไอ้อย่างนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับผมว่า คนบ้าเท่านั้นแหละโทรศัพท์เขายังปิดเลยเพราะไอ้ฮุนเซนมันกลัวครับมันระแวงครับว่าเราจะจับสัญญาณได้แล้วจะไปบอมมันนะครับผมขอให้เราไปบอมไอ้ฮุนเซนนะครับมันจะได้จบมันไม่เหมือนประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยอำนาจกระจายนะครับไม่มีใครมีอำนาจเด็ดขาดที่แท้จริงนะครับไอ้ฮุนเซนแต่เขมรเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้ฮุนเซนครับผมว่ามันไม่อยู่บ้านมันแล้วตอนนี้นะครับมันไปอยู่ที่ safe house มันจุดไหนเท่านั้นแหละนะครับมันจะไปอยู่จุดไหนเท่านั้นแหละครับถ้ามันไอ้ฮุนเซนมันไลฟ์สดนะถ้านุ่งผ้าขาวม้าใส่เสื้อกล้ามแล้วก็เดินอยู่ในบ้านนะแล้วก็นั่งสั่งการนะไอ้อย่างนั้นน่ะผมจะถือว่าฮุนเซนนี่ใจกล้ามากนะไลฟ์สดเลยไลฟ์ด่าประเทศไทยให้หนักๆเลยไลฟ์ด่าใครก็ได้ด่านายกอนุทินด่านายกอะไรประเทศไทยมึงด่ามาเลยแสงมันจะแดงแหวงวับวาบวับวาบที่หัวมึงกองทัพอากาศไทยจะได้บอมระเบิดได้ถูกได้แม่นมันจะได้จบแต่เรา คาดไม่ค่อยถึงแล้วครับฮุนเซนมันฉลาดอยู่ด้วยมันนักรบนักรบรุ่นโบราณนะครับมันนักรบรุ่นโบราณนะครับรุ่นสมัยยังไม่มีโทรศัพท์นะครับมาเนี่ยนะฮะมันนักรบเขมรแดงนะครับหักหลังเขมรแดงไปเข้ากับเวียดนามเสร็จแล้วหักหลังเวียดนามอีกนะครับไปเข้ากับญี่ปุ่นหลอกญี่ปุ่นมาสร้างท่าเรือนะครับหักหลังญี่ปุ่นไปเข้ากับจีนหักหลังจีนไปเข้ากับอเมริกานี่หักหลังเขาไปทั่วเลยโอ้โหแม่จริงๆเนี่ยมีลูกขอตวงนะหักหลังเขาตลอดเลยนะครับเพื่ออำนาจตัวเองนะครับแล้วเขาครองอำนาจมามีอำนาจมายาวนานถึงสี่สิบปีเลยนะครับ